ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขอาจารย์คนล่าฝันนะคะ วันที่ผ่านมานี่อาจารย์ให้สูตรใหม่นะคะเปิดโตสูตรใหม่ ให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้งวดวันที่16กรกฎาคม2566เลขวิ่งเลขแลนให้วิ่ง2กับ6บนล่างนะคะ ผลปรากฏว่า เลขออก62ล่างนะคะมาเต็มๆเลยนะคะมากอดกันมาเลยนะคะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้9272นะคะเลขออก62ล่าง ก็เลยบ่เข้านะคะบ่เลข2ตัวจับคู่ให้บ่ถูกนะคะ เลขออก62ล่างนะคะ เพิ่นให้ซื้อไปกลับบนล่างนะคะแต่ว่าความฝันอาจารย์โค้งสุดท้ายเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกนะคะถ้าเพิ่นโทรมาเลขความฝันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเกี่ยวกับรถ อยู่บ้านอาจารย์คนล่าฝันนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเป็นสูตรใหม่คือกันนะคะสูตรนี้นะคะให้น้อยๆนะคะซี่คูคือเก่านะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่31กรกฎาคม2566นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงสำบายดีอยู่บ่ค่ะ
เอามื้อนี้ไปไอ้นี่ เช็คตาอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้บ่ว่างมันบ่ค่ะ
ว่างอยู่ครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ยครับ
บ่ค่ะ อาจารย์เป็นยังไงค่ะโชคดีบ่เลขอาจารย์คือเขาทั้งสองโตในเลขวิ่ง
บ่ครับอัน ก่อนหน้านี้ว่าที่ ไอ้ที่ฝันนะฝันว่า ไอ้นกกับมันขี่ใช้รถไหม
ค่ะ
ขับไปดีมันขี่ใช้รถเต็มเลย
ค่ะ
ทะเบียนมัน6203อะครับ
โอ้เสียดายเนาะ
ครับ
หรือว่าเลข
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับ3ไอ้0330มันอยู่ข้างบนครับไม่ได้ซื้อ
เลยบ่ได้แม่นบ่ค่ะ บ่ได้
ครับบ่ได้ครับแล้วก็62กับบ่ได้ซื้อครับ
ถ้ามันเอามาลงซองนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลย รถคือมาค้ำมาคูณ
ครับเอาหมดทั้งบนทั้งล่าง
รถค้ำรถคูณเนาะแต่ว่าแนวทางของอาจารย์ให้วิ่ง2กับ6มาทั้ง2ตัวเลยแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าให้92กับ 72
ครับ ครับจะผู้เข้าบ่เข้าครับ
92กับ72ดันไปออก62
ครับ
งวดนี้อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ
ครับเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะนนตามที่ตามไลน์อาจารย์ส่งมานี่มันบ่ค่ะ
ครับ
น
แม่นครับ
นทิยาต้องการเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลขค่ะ
ครับ ข้างบนก็3กับ1แหละครับ
3กับ1
ครับเด่นไปที่3ครับ
เด่น3
สองตัวก็63ครับ
63
73
73
53
53
แล้วก็15ครับ
15
ครับ มีที่ชุดครับ
งวดที่ผ่านมานี่ อาจารย์ให้เลขมา4ชุดคือกันแล้วอาจารย์เป็นหยังคือว่าเป็นบนล่างแล้วงวดนี้คือเป็นบนอย่างเดียวบ่คะ
งวดนี้กับ บนล่างคือกันล่ะครับ
อ๋อบนล่าง
ครับ
เลข3ตัวมีบ่คะอาจารย์
เลข3ตัวมี563ครับ
563
แล้วก็853ไอ้863ครับ
863
ครับมีให้ 2ชุดครับ
863 863 563อาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เน้น563ครับ
หลักร้อยคือเก่า เบิดแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับหมดแล้วครับ
เดี๋ยวนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง ถ้าอาจารย์ฝันแนวใดก็โทรมาเป็นโค้งสุดท้ายได้เด้อค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่31กรกฎาคม2566เลขวิ่งเลขแล่น เลขเด่นอาจารย์ให้3กับ1สามารถวิ่งได้บนล่างนนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
เลข2ตัวอาจารย์จับคู่ให้63 73 53 15สามารถวิ่งได้ซื้อได้บนล่างไปกลับแต่ว่าเลข3ตัวอาจารย์ให้563 863 563เป็นตัวเน้นสำหรับเลข2ตัวก็เน้น63ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ครับตรงครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะแนวทางของเพิ่นกะหายบ่หลายโตนะคะ บางครั้งถ้าบ่เข้า2โตเลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นนี่บ่ค่อยหลุดนะคะอาจารย์เพิ่นก็เป็นคนพิการด้านสายตานะคะผู้ใดอยากร่วมซอยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟอาจารย์คนล่าฝันก็โทรติดต่อนนทิยามาเด้อค่ะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้เพราะว่ามีหมายเลขบัญชีอาจารย์คนล่าฝันอยู่นะคะ นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของอาจารย์เพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ ทางงวดที่ผ่านมาถ้าเพิ่นเอาความฝันมาลงน้ำนี่จะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ นะคะ แนวทางของเพิ่นงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนเลขเด่นมี 3 กับ 1 สามารถวิ่งได้บนล่างเน้นที่เลข 3 นะคะ จับคู่ให้63 73 นะคะ 53 15 นะคะ เน้นที่ 63 นะคะ เลข 2 ตัวเลข 3 ตัวก็ให้มา 2 ชุดคือ 563 นะคะ กับ 863 เน้นที่ 563 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ 2 ตัวสามารถไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC นะคะ โชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะนนทิยาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ